ไปดูอีกหนึ่งการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ โดยชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ก็ได้มีการยกยอจับปลาขายเป็นรายได้เสริมค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่บ้านจาหนัน บ้านพระร่อน อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาค่ะ และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็ได้มีการพลิกวิกฤตหลังจากที่ฝนตกหนัก มีมวลน้ำจำนวนมากค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญเลยค่ะ ก็ชวนกันนะคะ รวมตัวกันไปยกยอหาปลาค่ะ ที่บริเวณประตูระบายน้ำโครงการระบบระบายน้ำตำบลพระร่อนค่ะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถนนสายลำใหม่ยะลานะคะ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีปลาน้ำจืดจำนวนมากนะคะ ชาวบ้านค่ะที่มานั่งยกยอนะคะ ก็ได้บอกว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีฝนตกสะสมมานานหลายวันนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมขังบ้านเรือนในบางพื้นที่ที่ยังคงรอน้ำระบายค่ะ ซึ่งไม่สามารถที่จะออกไปกรีดยางได้ค่ะ จึงได้ชวนกันนะคะรวมตัวกันมานั่งยกยอค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้นะคะ ได้วันละ 100-200 บาท ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะ ในช่วงที่ต้องรอสถานการณ์น้ำในพื้นที่คลี่คลายค่ะ